ไม่ว่าคุณจะเจอในสถานการณ์ใดในตอนนี้ ขอให้คุณลองตีความในทางด้านดีหรือด้านบวกไว้ก่อน แล้วคุณจะพบว่าความมหัศจรรย์ของการตีความที่เราส่งออกไป มันจะทำให้ทุกๆสถานการณ์ที่เราเจอในตอนนี้ มันจะดีหรือมันจะเป็นไปตามที่เราตีความหมายไว้ เพราะฉะนั้นลองไปปรับใช้ดูนะคะในชีวิตจริง รับรองว่าคุณจะเจอกับความมหัศจรรย์ในการที่เราให้ความหมายหรือว่าตีความหมายในสถานการณ์นั้นๆอยู่ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ เชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นตามที่คุณให้ความหมายกับเรื่องนั้นๆค่ะ